โอ้โห เรื่องนี้สำคัญนะคะ เขาถามว่าถ้าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์จะได้เงินไหม ถ้าเกิดว่าเรามีคุณสมบัติครบนะคะ เป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็เกิดอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เขาบอกว่าได้สิทธิ์เนี่ยทั้ง สาม วัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ถ้าไม่มีพร้อมเพย์เป็นเลขบัตรประชาชนก็คือจะไม่ได้เงินนะคะ แต่ก็ยังมีข่าวดีก็คือว่าเรายังไปทำได้เขายังโอนเก็บตกอีก สาม ครั้งนะคะ คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบสี่ ธันวาคม บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำคัญมากต้องมีนะคะ ถึงจะได้รับเงิน แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ได้รับสิทธินั้นอายุเยอะมากๆแล้ว เป็นผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แต่ว่าได้รับสิทธินี้ด้วย ไม่สามารถที่จะไปเปิดเปิดบัญชีหรือว่าผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ ให้ไปที่คลังจังหวัดนะคะ ไปทำเรื่องนะคะ ขอรับเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นได้ สำคัญมากทุกคนดูคลิปนี้แล้วฝากแชร์นะคะ เผื่อใครมีปัญหาจะได้แก้ได้ถูกต้องค่ะ